สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะไปรับเพื่อนที่สนามบินสุวรรณภูมิกัน เราออกจากบ้านที่จอมเทียนนะคะ ที่นาจอมเทียน แล้วเราจะใช้เส้นทางก็คือมอเตอร์เวย์นะคะ ตัดใหม่ ตัดเข้าไปที่ถนนหมายเลข 7ต้องพกเงินสด เราเป็นคนไม่พกเงินสดแล้วทีนี้ ด้วยที่ทางด่วนเราก็ไม่มี M4 ด้วยเราไม่ได้ลงทะเบียน เราไม่ได้ใช้ทางด่วนเป็นประจำก็เพิ่งไปกดเงินสดมาแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีการชำระค่าผ่านทาง ขับมาทุกคนก็จะเห็นป้ายกรุงเทพเบี่ยงซ้ายสัตหีบระยอง เราจะลงเลนซ้ายกันเลยนะคะ ตรงไปจะเป็นสัตหีบนะคะ แต่เราก็เลี้ยวซ้าย ตัดเข้าทางหลวงมอเตอร์เวย์ วันนี้รถค่อนข้างเยอะเลยนะทุกคน มาถึงตรงนี้จะเป็นด่านเก็บเงินนะคะไอ้ไม่ใช่ด่านเก็บเงินขอโทษ ตรงนี้จะเป็นที่รับบัตรนะคะ ก็คือเราจะไปจ่ายเงินตรงด่านบางพลีอีกทีนึงเนาะ วันนี้รถค่อนข้างเยอะเลย ด่านตรงนี้จะเป็นด่านห้วยใหญ่นะคะ ถ้าเกิดเราจะไประยองอู่ตะเภาอย่างเงี้ย ก็จะเร็วด้วย ถนนเขาก็ตัดตรง เดี๋ยวนี้มันสะดวกสบายไม่เหมือนเมื่อก่อน รถติดก็จริงนะคะ แต่ว่าถนนเขาก็มีแบบทำให้เราสะดวกสบายมากขึ้น แดดร้อนด้วยข้างนอก
กรุณากดปุ่มเพื่อรับบัตร
โอเค วันนี้มีเจ้าหน้าที่มาแจกบัตรนะคะ ปกติเราจะกดที่ตู้แล้วบัตรมันก็จะยื่นออก ถ้าตรงไปจะไปอู่ตะเภาไประยองมาบตาพุดเนาะ แต่ว่าเราจะไปกรุงเทพกันนะคะ พอเราเบี่ยงซ้ายออกมานะคะ ก็จะตัดเข้าทางหลวงแบบนี้เลย จะตัดเข้ามอเตอร์เวย์แบบนี้เลย โอเค ไปเรื่อยๆค่ะ ไม่รีบ flight ของเพื่อนลง บ่าย 2:10 นาที แต่ว่าเราจะไปรับ เพื่อนนัดกับเพื่อนไว้ ทาง departure นะคะ ไอ้ขาออก ก็คือจะไม่วนเข้าไปชั้นจอดรถนะคะ เพราะว่ารถเราคันใหญ่แล้วก็ที่จอดรถคือแคบ แล้วเราเคยมีประสบการณ์ครั้งหนึ่งนะคะ กับที่จอดรถ เดี๋ยวจะมาเล่านะคะว่าเกิดอะไรขึ้น
ตอนนี้เรามาถึงด่านเก็บเงินลาดกระบังกันแล้วนะคะ จากด่าน ที่เราเข้ามานะคะ ตรงห้วยใหญ่มาถึงด่านลาดกระบังตรงนี้ ค่าผ่านทางจะอยู่ที่ 115 บาทนะคะ
เรากำลังจะจ่ายเงินกันนะคะ จากด่านห้วยใหญ่นะคะ มาถึง ลาดกระบัง เราจ่ายไปที่ 115 บาทนะคะ ก็เข้าสุวรรณภูมิเลย อีกนิดนึงค่ะ แต่วันนี้รถเยอะมาก ขับยากมากค่ะ ตอนนี้เราก็จอดรถอยู่ตรง emergency parking นะคะ เพราะว่าเพื่อนทักมาบอกเพิ่งแลนด์แล้วก็ เราจะไม่ เข้าไปจอดในตึกนะคะ เราก็เลยต้องมาจอดรอก่อนให้เพื่อนทักมาแล้วเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปรับนะคะ เพราะว่าที่จอดรถในตึกค่อนข้างหายากแล้วก็คับแคบเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าเรามาจอดตรงไหน ที่จอดรถที่เราจอดก็คือ ออกจากด่านเก็บเงินลาดกระบังมานิดนึงนะคะ แล้วก็จะมีที่จอด emergency parking ตรงนี้ ก็คือ เราไม่ได้จอดนานนะคะ ประมาณไม่ถึง 10 นาที เดี๋ยวเราก็ออกไปรับเพื่อน เดี๋ยวรอเพื่อนทักมาแป๊บนึง บอกนิดนึงนะคะว่า ถ้าจอดริมทางที่ไม่มี แถบเหลืองอย่างเงี้ย อาจจะโดนเจ้าหน้าที่ตักเตือนนะคะ เราต้องหาที่จอดที่เป็นแถบเหลืองสำหรับจอด ตามไหล่ทางนะคะ เพื่อความปลอดภัยของเพื่อนร่วมถนนด้วยเนาะ ตอนนี้เราก็เบี่ยงซ้ายเข้ามาทางเข้าอาคารผู้โดยสารแล้วนะคะ ขับเข้ามาอีกนิดนึง เราจะเจอป้ายเยอะแยะมากมายนะคะ อย่างป้ายนี้ก็ เป็นอาคารผู้โดยสาร เราขับตามลูกศรเลยนะคะ ลูกศรที่ชี้ลงเลนนะคะ ไม่ต้องกลัวหลงนะคะ เพราะว่าเขาจะมีป้ายบอกเรื่อยๆเลยค่ะ ทางเบี่ยงขวานะคะ ให้เข้าอาคารจอดรถ อาคารโดยสารขาเข้าเราจะไปทางนี้กันนะคะทุกคน ถ้าเกิดจะไปโรงแรมโนโวเทลอาคารจอดรถก็เบี่ยงขวาได้เลยนะคะ อันนี้ ผู้โดยสารขาเข้าเราจะมาทางนี้เลยนะคะ ก่อนที่ทุกคนจะมารับเพื่อนที่ตรงนี้แนะนำก่อนเลยนะคะว่า เตรียมกับเพื่อนว่า จะขึ้นไปรอที่ประตูไหน เราก็จะไปผู้โดยสารขาออกกันนะคะ ก็ต้องเตรียมกับเพื่อนก่อนนะคะว่าจะไปรอที่ประตูไหนมาทางผู้โดยสารขาออก ก็คือถ้าเกิดมันมีหลายประตูนะคะทุกคน แล้วเราจะได้จอดรถถูกว่า นัดกันที่ตรงประตูไหนเนาะ รถส่วนบุคคลรถบัสอะ ขับมานิดนึงเราจะเจอป้ายนะคะ เราจะไป ตามที่เขาชี้ไปนะคะรถส่วนตัว แต่วันนี้รถเยอะมากทุกคน เพื่อนของเรารออยู่ที่ประตู5นะคะ ถ้าเพื่อนเห็นรถเราก็จะวิ่งมาเลย ก็คือกระโดดขึ้นรถตรงนี้เลย รวดเร็วกระเป๋า1ใบคน1คน ขยับไปอีกก่อนนะคะนิดนึง ตอนนี้เราอยู่ที่ทางออกประตู1ทางเข้าประตู1อันนี้จะเป็นวิธีการรับเพื่อนแบบรวดเร็วเร่งด่วนไม่เอารถเข้าไปจอดในอาคารนะคะ